สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของทีมหงแดงลิเวอร์พูลครับ กับข่าวข่าวของจอมทัพทีมชาติสเปน มาร์ติน ซูบิเมนดี้ครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานชาว Sport Bar ของเราก่อนครับ เรื่องราวของลิเวอร์พูลครับ ยังไม่ขยับในตลาดนักเตะเลยแม้แต่คนเดียว ตรงนี้นี่เป็นความปวดใจของชาวเดอะค็อปมากๆ ทั้งๆที่อีกไม่กี่วันครับ การแข่งขันพรีเมียร์ลีกนัดแรกจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว การทำทีมของอาร์เน่ สล็อตครับ อย่างที่เห็นมาในช่วงอุ่นเครื่องครับ คือการ control บอลจากแดนกลาง ซึ่งเป็นหัวใจหลักในเกมรุกของทีมลิเวอร์พูลในยุคนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ double pivot หรือว่าเบอร์ หก ตัวเดียวในการอุ่นเครื่องในช่วงโค้งสุดท้าย ตรงนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นของข่าวที่ลิเวอร์พูลครับทาบทามตัวมาร์ติน ซูบิเมนดี้กองกลางของเรอัลโซเซดัดคือเขาเป็นใครฮะเจ้าซูบิเมนดี้เนี่ยก่อนที่จะเกิดข่าวนี้ผมเชื่อว่าใครหลายคนไม่ได้ติดตามนะหากว่าไม่ใช่คนที่ดูบอลสเปนดูบอลลาลีกาเราจะได้เห็นเขาในช่วงเวลาหนึ่งครับกับฟุตบอลยูโรที่ผ่านมาหนึ่งนัดเต็มๆครับในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายหลังจากที่สเปนเข้ารอบก็ใช้ตัวสำรองนะพักตัวจริงซะหน่อยเลยได้เห็นการเล่นของมาร์ติน ซูบิเมนดี้ครับคุมเกมแดนกลางอยู่ข้างหลังมิเกลเมริโนแล้วก็ดานิเอลโอโมเกมลุกไหลลื่นครับทำให้ทีมสเปนเอาชนะอัลเบเนียไปอย่างง่ายดายนะนั่นก็คือหนึ่งนัดที่ได้ลงสนามแบบเต็มๆเก้าสิบนาทีส่วนอีกนัดหนึ่งครับรอบนี้อาจจะทำให้ใครหลายคนนั้นติดตาตรึงใจนั่นก็คือนัดชิงชนะเลิศครับที่ทัพกระทิงเข้าไปชิงเจ้ายุโรปกับสิงโตคำรามโดยนัดนี้ครับโรดี้ครับ key man คนสำคัญในแดนกลางของสเปนต้องออกจากสนามเล่นต่อไม่ไหวเพราะอาการบาดเจ็บถึงตรงนี้ใครๆก็คิดว่าสเปนต้องเจองานหนักแล้วแน่นอนครับเดลาฟอนเต้ครับแกก็ส่งซูบิเมนนี่ลงมาคุมเกม แทนที่แฟนบอลสเปนจะกังวลครับกลายเป็นว่าอุ่นใจกว่าเดิมเพราะว่านอกจากจะตัดเกมได้แล้วครับทั้งคุมจังหวะให้ทีมชาติสเปนเนี่ยเล่นเกมได้ไหลลื่นมากกว่าเดิมด้วยตรงนี้แฟนบอลเซอร์ไพรส์มากๆครับเพราะว่าไม่ใช่แค่ลงมาประคองนะทำให้จังหวะมันไหลลื่นแล้วก็เล่นกันดูสบายตามากกว่าเดิมสิก็จบลงด้วยชัยชนะของทีมชาติสเปนอย่างที่รู้ๆกันตอนนั้นก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นครับจนกระทั่งช่วงเวลาที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเริ่มจริงจังกับข่าวดึงมาร์ติน ซูบิเมนดี้ครับมาร์ติน ซูบิเมนดี้เนี่ยเคยเป็นนักเตะที่ทั้งแมนยูอาร์เซนอลบาร์เซโลนาหรือบาเยิร์นมิวนิกเคยให้ความสนใจนะครับแต่ว่าเขาก็ปัดตกหมดปฏิเสธหมดโดยซูบิเมนดี้ครับลงเล่นให้กับเรอัลโซเซดัดไปทุกรายการหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเกมเกือบสองร้อยนัดแล้วนะโดยเป็นเกมลาลิก้าครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นัด ทำได้ เจ็ด ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์นะนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับนักเตะอายุ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นเองซูบิเมนดี้เนี่ยอยู่กับ Academy ของเรอัลโซเซดัดครับ เป็นทีมที่ปั้นเข้ามาตั้งแต่เด็กเลย ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ตอนนั้นอายุ สิบสอง ขวบครับ แต่ว่าตอนนั้นต้องเล่นบอลไปด้วยเรียนไปด้วยนะ จนช่วงเวลาหนึ่งครับเขามีครูดีครับที่ชื่อว่าซาบีอลอนโซที่ปัจจุบันเป็นกุนซือมือทองอยู่ที่ห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซน ก็เคยคุมทีมเรอัลโซเซดัดมาก่อน คืออลอนโซเนี่ยเป็นอดีตนักเตะของโซเซดัดเนาะ ตอนจุดเริ่มต้นของการเป็นโค้ชเนี่ยเขาก็เริ่มคุมทีมเรอัลโซเซดัดบีมาก่อน ได้เจอกับซูบิเมนดี้ครับ เขาก็พูดถึงซูบิเมนดี้ว่าเป็นมิดฟิลด์พรสวรรค์ เป็นคนที่เข้าใจบทบาทหน้าที่ตำแหน่งของกองกลางตัวสุดท้ายของทีม มีความรอบคอบ เป็นคนใจกว้างครับ คิดถึงภาพรวมของทีมมาก่อนเสมอ ทำให้สามารถสร้างจังหวะการเล่นที่แน่นอนให้กับทีม เล่นบอลกับคนรอบข้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ คอยจะเข้าไปแก้ปัญหาให้กับเพื่อนๆ นี่ก็ธรรมดานะนักเตะตัวรับก็คือคนคอยเก็บกวาดให้กับเพื่อนร่วมทีมอยู่แล้ว เขาบอกว่าซูบิเมนดี้เนี่ยจะคิดอะไรก่อนทำ หมายความว่าก่อนที่บอลจะมาถึงเนี่ยเขาจะคิดก่อนว่าถ้าเข้าไปแล้วจะเล่นยังไง นี่เรียกว่าเล่นบอลด้วยมันสมองนะ ในขณะเดียวกันครับซูบิเมนดี้ก็พูดถึงชาบีอลอนโซเหมือนกัน คือนอกจากจะเป็นไอดอลของเขาแล้วเนี่ย เขาบอกว่าอลอนโซยังเป็นคนสอนวิธีคิดครับ วิธีการเล่นของตัวเขาเนี่ยให้ยกระดับขึ้นไปอีก สอนให้ตัวเขาเนี่ยวิเคราะห์แยกแยะ แล้วก็ความกดดันในแต่ละรูปแบบที่เกิดขึ้นในสนามหาวิธีเอาชนะมัน คือก่อนหน้านี้เล่นแบบวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งแบบใช้พลังมากกว่ามากกว่านี้นะตอนจนได้อลอนโซมาสอนให้เข้าใจฟุตบอลมากขึ้น ใช้ไหวพริบ ใช้มันสมอง แล้วก็ลองคาดการณ์ดูว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในสนาม หลังจากนั้นแหละครับซูบิเมนดี้ก็พัฒนาจากนักเตะที่มีพละกำลังนะ คราวนี้เลยมีทั้งพละกำลังและความคิดมันสมอง โอ้โห ดีขึ้นเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นซูบิเมนดี้ทำงานกับอลอนโซอยู่ประมาณ หนึ่งฤดูกาล ซูบิเมนดี้ก็ถูกดันขึ้นไปสู่ทีมชุดใหญ่ ด้วยซาบีอลอนโซนี่แหละ ไปบอกกับเฮดโค้ชชุดใหญ่ว่าดึงไอเด็กคนนี้ขึ้นไปได้แล้ว ในขณะเดียวกันตัวของอลอนโซก็ก้าวไปอีกจุดหนึ่งนะ ก็ไปคุมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอย่างที่เรารู้กันนะครับ แล้วตอนนี้เขาก็กลายเป็นตำนานบทใหม่ของบุนเดสลีกา กลับมาที่ซูบิเมนดี้ครับ ทางด้านสถิติของซูบิเมนดี้เนี่ยเป็นนักเตะที่จะเล่นอยู่หน้ากรอบเขตโทษของตัวเองก็คือมิดฟิลด์ตัวรับโดยแท้เลยนะ แต่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับรุ่นใหม่ครับ อ่า สมัยใหม่สามารถเล่นเกมรุกได้ด้วย พื้นที่ของเขาเนี่ยจะอยู่บริเวณหน้ากรอบเขตโทษของตัวเอง แล้วถอยลงมาจากวงกลมสักประมาณ สิบ เมตรนะ จะเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ของฟุตบอลยุคใหม่ ไม่จำเป็นต้องขึ้นไปซ้อนหลังเพื่อน คือจะอยู่ตำแหน่งเนี้ยโดยไม่ทิ้งตำแหน่งของตัวเอง จะเป็นนักเตะที่รับบอลจากคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟของทีมมากที่สุดในซีซั่นที่ผ่านมาครับ คือเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยจะจ่ายบอลจะมองหาเขาเป็นคนแรก แต่รับบอลอยู่หน้ากรอบเขตโทษเนี่ยเกือบ สามร้อย ครั้งนะ สองร้อย แปดสิบห้า หลังจากนั้นรับบอลเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ ก็จะมีการบิวอัพเกมจากแดนหลังซูบิเมนดี้เนี่ยอีกหนึ่งความชัดเจนของเขาที่เราจะเห็นได้ชัดก็คือการแกะ pressing ครับ แกะ pressing ได้ในจังหวะที่มีคู่ต่อสู้เข้ามาบีบ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับในการที่โดนบีบเขาจะพาบอลออกมาจากการโดน pressing และจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมได้สำเร็จ เยอะมากนะแสดงว่าคนที่ pressing หาเขาเนี่ยมันจะเข้าไม่ถึงตัวครับ เขาจะพาบอลต่อไปได้อย่างสบายๆเลย และก็เป็นนักเตะที่สามารถชิงบอลมาจากคู่แข่งได้มากที่สุดในลาลีกาครับฤดูกาลที่แล้วนะ สองร้อยสามสิบห้า ครั้ง มีสถิติการเข้าสกัดครับชนะไป ห้าสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัดบอลได้ สามสิบห้า ครั้ง หรือว่าต่อเกมเนี่ยคือ หนึ่งจุดสอง ครั้ง อาจจะดูว่าไม่เยอะนะครับ แต่ตัดบอลตรงนี้มันมีมันต้องแบ่งเป็นหลายๆแบบ การ tackle หรือว่าการ interception interception ก็คือการไปดักบอลก่อนที่บอลจะถึงคู่ต่อสู้ นอกจากนี้ยังเล่นลูกกลางอากาศได้ดีอีกด้วย มีการชนะลูกดวลกลางอากาศถึง หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ การแย่งบอลกลับคืนมาเนี่ยทำได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ครั้ง เรียกว่าสุดยอดจริงๆนะ เป็นคนที่เปลี่ยนจังหวะบอลจากเกมรับเป็นเกมรุกครับ เราจะเห็นซูบิเมนดี้ครับ เมื่อได้บอลจากการแย่งมา เขาก็จะจ่ายบอลให้กับเพื่อนง่ายๆบ้าง แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราดูค่าเฉลี่ยในการจ่ายบอลของซูบิเมนดี้เนี่ย เป็นการจ่ายบอลระยะกลาง นั่นคือประมาณ สิบ สิบแปดถึงยี่สิบ หลา อาจจะไม่ได้จ่ายไกลเหมือนอดีตตำนานคือเป็นคุณครูของเขาอย่างอลอนโซ่เนี่ย อลอนโซ่เวลาได้บอลจ่ายข้ามสนาม cross ยาวครับ แต่ซูบิเมนดี้จะจ่ายระยะกลางครับ จากแดนกลางถึงปีก จากแดนกลางถึงกองหน้า ฉะนั้นมันจะเป็นการ cross ข้ามตัวรุกไปเลย หลายๆครั้งจะเป็นการ counter attack เร็วแบบนี้ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนจ่าย จ่ายเข้าไปในพื้นที่ก่อนจะเป็นพื้นที่สุดท้ายอ่ะ จะจ่ายให้ปีกและให้ปีกตัดเข้ากลางมา เป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งเกมมากกว่า ฉะนั้นบอลของเขามันจะไม่ใช่การจ่ายแบบจากปีกเข้าสู่กองหน้า อาจจะเป็นการทะลุช่องเพื่อสร้างสรรค์เกม มันจะออกมาในทางรูปแบบนั้น เราเลยจะไม่เห็นสถิติการยิงหรือจ่ายเป็นตัวเลขที่ชัดเจนนะ แต่มันจะเห็นแบบเนี้ยในการลงเล่นในสนาม ตรงนี้จะคล้ายกับเซอร์จิโอ บุสเกตครับ มันเลยทำให้เขาเนี่ยถูกเปรียบเทียบว่าเป็น new บุสเกตมากกว่า new ชาบี้อลอนโซ เพราะว่าบุสเกตก็ทำแบบเดียวกัน นั่นคือแย่งบอลมาครอบครองบอลจ่ายบอลให้เพื่อนง่ายๆ เล่นง่ายๆแบบนี้แหละครับ ที่มันยากที่สุดในการเล่นในสนามจริง ก็จะสรุปง่ายๆก็คือซูบิเมนดี้เนี่ยไม่ได้มีจุดเด่นแค่การตัดเกมเท่านั้น ยังสามารถผ่านบอลง่ายๆได้จ่ายบอลทะลุช่องให้เพื่อนได้ดีสร้างความสมดุลในแดนกลางครับ แล้วก็แข็งแกร่งในการเล่นพื้นที่แคบๆ รวมทั้งการเล่นบอลภายใต้ความกดดันได้อย่างยอดเยี่ยม หลายคนอาจจะถามว่าทำไมผมต้องมาพูดเรื่องซูบิเมนดี้ครับว่าเล่นยังไงกับลิเวอร์พูลในเมื่อเหมือนจะรู้แล้วว่าทีมน่ะพลาดดีลนี้ ที่ผมมาพูดเนี่ยเพื่อว่าจะได้รู้ครับว่า ความต้องการของอาร์เน่สล็อตเนี่ยในการดึงซูบิเมนดี้เนี่ยมันก็จะเห็นโมเดลนี้ครับว่าถ้าพลาดซูบิเมนดี้แล้วจะเอาใคร แล้วใครบ้างที่เล่นแบบนี้ได้ สไตล์การเล่นแบบนี้ถ้าย้อนไปในอดีตก็มีอาซาบิอลอนโซพูดไปแล้วนะเซอร์จิโอบุสเกตอันเดรียปิโลครับถ้าในอังกฤษก็ไมเคิลคาริก หรือโทนี่โครสแต่ยุคปัจจุบันสเปนก็คนที่ขวางหน้าเขาในทีมชาติชุดใหญ่นั่นแหละนั่นก็คือโรดี้ นี่แหละฮะเป็นตัวที่ลิเวอร์พูลจะต้องซื้อทีนี้มาดูดราม่ากันนิดนึงนะก่อนจะไปบางคนก็บอกว่าทีมเรอัลโซเซดัดเนี่ยไปบีบให้เขาทรยศสโมสรในเรื่องของการย้ายก็เลยทำให้เขาอะเลือกที่จะไม่ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลอันนี้ใจเย็นๆนะไม่มีการบีบอะไรแบบนั้นนะครับมันก็แค่เป็นทางเลือกของนักเตะที่จะเอายังไงดีระหว่างการย้ายไปอยู่ทีมลิเวอร์พูลทีมที่เขาก็ใฝ่ฝันอยากจะไปอยู่ในทีมที่มันใหญ่ขึ้นในลีกที่แตกต่างในทีมที่มีโอกาสจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้าถามว่าเรอัลโซเซดัดเป็นอย่างนั้นได้ไหมก็เป็นได้ครับแต่มันอาจจะยากสักหน่อยมาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับมันมีอยู่สองทางเลือกที่เกิดขึ้นในในเคสนี้ครับรักสามเศร้าระหว่างลิเวอร์พูล ซูบิเมนดี้และก็เรอัลโซเซดัด หนึ่งก็คือการฉีกสัญญาสองก็คือการซื้อขายแบบปกติ การฉีกสัญญาก็คือนักเตะเนี่ยจะสามารถย้ายไปอยู่ทีมอื่นได้โดยการชำระเงินครับค่าฉีกสัญญานั้นที่ทั้งสองทำกันไว้มันทำกันตั้งแต่เริ่มต้นแล้วไม่ว่าจะเป็นกี่บาทต่อกี่บาทก็ตามโดยจะเอาเงินเนี่ยไปจ่ายที่ฟุตบอลลีกอาชีพสเปนครับหรือที่เราเรียกกันว่าลาลิก้า ก็จ่ายกัน สมมติห้าสิบล้านแต่ให้กับลาลิก้าตูมจบเลยกลายเป็นนักเตะอิสระทันทีทีนี้จะย้ายไปไหนก็ได้แต่เหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นก็คือก็ต้องคุยกับลิเวอร์พูลแล้วว่าจะเอายังไงถ้าจะเอาก็เอาเงินมาเดี๋ยวผมเอาไปจ่ายเองซึ่งในข่าวที่เล่นกันก็บอกว่าเนี่ยบีบให้ซูบิเมนดี้เอาเงินไปให้สโมสรว่าไปแล้วนะซึ่งมันไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเนาะเขาก็ให้ทนายทำนั่นแหละให้เอเย่นนั่นแหละทำนะไม่ต้องทำเองทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเอาไม่อยากจ่ายราคานี้ราคาเต็มมันสูงไปเพราะว่าการฉีกสัญญาต้องจ่ายแค่ครั้งเดียวนะครับงวดเดียวจบมันจะกลับมาข้อที่การซื้อขายครับลิเวอร์พูลเลยอยากจ่ายเป็นงวดงวดจ่ายเท่าเดิมนี่แหละจะให้มากกว่าด้วยแต่ขอแบ่งเป็นสองงวดสามงวดได้ไหมมันก็เลยเกิดความล่าช้าขึ้นในการเจรจาดีลนี้หรืออาร์เซนอลคิดแล้วครับ ไม่เอาดีกว่าขอก้อนเดียวแล้วกันนะถ้าจะเอาจริงขอก้อนเดียวถ้าขอก้อนเดียวก็แค่เท่านั้นลิเวอร์พูลก็เตรียมตัวที่จะเดินหน้าต่อจนกระทั่งในสุดเราก็รู้ครับคำตอบว่าซูบิเมนดี้เลือกที่จะอยู่กับเรอัลโซเซดาดทีนี้เราก็เกิดดราม่ากันเต็มไปหมดเลยนะแต่ในความเป็นจริงแล้วครับอยากให้ดูที่บทสรุปเนาะนักข่าวของสเปนเขาก็ออกมาบอกว่าดีลเนี่ยมันเกือบจะเกิดขึ้นแล้วครับก็คิดว่าเขาจะได้ย้ายไปลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันแต่ประธานสโมสรเรอัลโซเซดาดครับก็ดำเนินแผนของเขาอยู่เหมือนกันใจนึงก็ขายก็ต้องขายแต่อีกใจนึงก็ขอลองต่อสัญญา ขอลองต่อสัญญาก่อนว่านักเตะจะโอเคหรือเปล่า ซึ่งจะให้สัญญาอันเนี้ยสูงที่สุดในทีมเรอัลโซเซดาดเลยครับ สูงกว่ากัปตันทีมด้วยซ้ำแต่สูงนะที่นี้เนี่ยผมหยิบยกมาให้ดูนิดนึงแล้วกัน หกหมื่นเก้าพัน ยูโรเท่านั้นเอง ไม่ถึงแสนด้วย ไม่ถึง หนึ่งแสน ปอนด์ที่ถ้าไปอยู่กับลิเวอร์พูลยังไงก็ได้มากกว่าครับ จุดเนี้ยก็เลยอาจทำให้ซูบิเมนดี้นั้นคิดหนัก อืม เรื่องเงินก็เรื่องหนึ่งครับ แต่เรื่องความรักความผูกพันกับสโมสรก็อีกเรื่องหนึ่ง เราต้องให้เกียรติ เคารพความตัดสินใจของซูบิเมนดี้ด้วย สุดท้ายครับซูบิเมนดี้ออกมาให้สัมภาษณ์ จุดนี้น่าจะกระจ่างกันเลยนะ เขาบอกว่าการย้ายไปอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ยเกือบจะเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นความฝันของตัวผมเอง แต่สุดท้ายแล้วครับภรรยาและลูกอ่ะยังไม่พร้อมที่จะออกไปใช้ชีวิตนอกประเทศสเปน แค่นั้นเลยครับเคารพการตัดสินใจของครอบครัวครับ แล้วก็เลือกที่จะอยู่กับเรอัลโซเซดาดต่อไป มันจบลงแค่ตรงนี้เลยครับ สุดท้ายเขาเลือกครอบครัวนะ ซูบิเมนดี้เนี่ยปฏิเสธมาแล้วหลายทีมครับ แต่มันหนักใจสุดตอนที่ลิเวอร์พูลติดต่อเข้ามา เพราะว่าอย่างที่เขาบอกครับ มันเป็นความฝันของเขา เขาอาจจะอยากเดินรอยตามอลอนโซจริงๆก็ได้ครับ แต่ในเมื่อครอบครัวไม่อยากไป เขาก็เลยเลือกอยู่ที่เดิม ดูให้มันเป็นกลางนะครับ ลองคิดว่าถ้าเขาเป็นเพื่อนเรานะ เราจะเราจะโอเคกับเขาหรือเปล่านะ ก็เรียบร้อยนะ ก็จบไปประมาณนี้ครับ ก็เกือบจะเป็นฮีโร่ตามรอยคุณครูอย่างซาบี้อลอนโซครับ นักเตะจากซานเซบาสเตียนครับสู่แอนฟิลด์ครับ ไม่เกิดขึ้นในตอนนี้ครับ แต่อนาคตยังไม่แน่นะ เพราะอย่างที่บอกครับ ตอนนี้ภรรยาและลูกยังไม่พร้อม อาจจะมีวันที่พร้อมเร็วๆนี้ก็ได้ ส่วนเพื่อนๆลิเวอร์พูลครับ คิดว่าทางลิเวอร์พูลจะเดินเกมยังไงต่อครับ จะซื้อใครเข้ามาแทนในสล็อตตรงนี้ได้ หรือนักเตะที่มีในทีมครับ มีใครเล่นได้แบบนี้บ้าง เอนโด เคอร์ติส โจน ไบเซติด หรือไลอัน กาเฟนแบก พูดคุยกันหน่อยครับ หรือว่าอยากได้ใครนอกเหนือจากทีมลิเวอร์พูลว่าใครที่เหมาะ กับการเล่นตรงนี้ครับ พูดคุยกันครับ ส่งความคิดเห็นกันเข้ามา ถ้าพูดคุยไม่จุใจไปคุยกันต่อในไลฟ์ครับ คืนนี้ยาวแน่ ผมมีหนึ่งนักเตะเหมือนกันที่อยู่ในใจ แต่เดี๋ยวเราจะไปคุยต่อกันในไลฟ์ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ กับเรื่องราวของจอมทัพทีมกระทิงดุยุคใหม่ครับ มาร์ติน ซูบิเมนดี้ สวัสดีครับ